ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมร้านอัพซับโมบายเหมือนเคยนะครับ กับ support โหลด ROM ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมาเพื่อจะปลด Gmail นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า นะครับ วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า รหัสก็จะเป็น ดี ยู บี แอล เอ็กซ์ สอง แล้วก็ แอล เอ็กซ์ สาม นะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ทั้งสองเวอร์ชันนะครับผมนะฝาหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับครับ วาย เจ็ด สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับ ติด Gmail นะครับผมติด Gmail นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลดกันครับติด Gmail นะครับ เดี๋ยวเราจะสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือต้องแกะฝาหลังนะครับ แล้วก็แกะฝาซิงค์หลังเพื่อที่จะจิ้ม test point นะครับ จุด test point พี่ๆก็สามารถดูได้จาก support เลยนะครับ ไปที่คำว่า test point เลือกยี่ห้อหัวเว่ยนะครับเลื่อนหาหรือจะกด Ctrl P ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ Ctrl F นะครับ ขอโทษครับ Ctrl F นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ วาย เจ็ด นะครับผมมันก็จะเจอประมาณ สาม ตัวก็คือ วาย เจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็ วาย เจ็ด สองพันสิบเก้า ครับผม วาย เจ็ด สองพันสิบเก้า จะเป็นรูปนี้นะครับเราจะเป็นจะต้องทำการจิ้ม test point นะครับ ตามรูปเห็นไหมครับ ก็จะเท่ากับ สอง จุดนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับ ใช้แหนบนะครับ แหนบที่เป็นโลหะนะครับ จิ้มนะครับเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันนะครับ จิ้มกันเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ให้เปิดตัว Device Manager ขึ้นมาด้วยนะครับ ดูตรงที่คำว่า port นะครับ ตอนที่เราจิ้มนะครับ ก็ให้แกะแบตเตอรี่ออกมาก่อนครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ดูด้วยนะครับ ก็ทำการจิ้มสองจุดเข้าหากันครับ ดูจุดดีๆนะครับ จิ้มเสร็จแล้วก็เสียบสายตามเข้าไปครับ ขึ้นไหมครับ อ่า ก็จะเจอนะครับ ในส่วนของตัว COM port นะครับ คิว ดี Loader เก้าศูนย์ศูนย์แปด แบบนี้นะครับนะตัวโปรแกรมของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ทำไว้ให้นะครับ พอมันขึ้น คิว ดี Loader เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ พี่ๆก็แค่ดับเบิลคลิกนะครับอันนี้ผมดับเบิลคลิกนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะรันนะครับผม แล้วก็จะขึ้นคำว่าสังเกตที่คำว่า successful ตัวนี้นะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องกดซ้ำนะครับ ขอแค่กดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กากบาทเลยนะครับ สังเกตว่ามันจะต้องรันแล้วขึ้น successful นะครับ สังเกตตรงนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ จะต้องมีบรรทัดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็กากบาทไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ถอดสายนะครับ แล้วก็ใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เปิดตัวเครื่องครับ ครับ ระหว่างที่รอนะครับ ในส่วนของตัว Support นะครับ ผมก็ได้นำแนะนำวิธีการ ใช้งานนะครับของตัว หัวเว่ยนะครับ ถ้าถ้าไม่ใช้ตัวโปรแกรมที่ผมทำไว้ตัวนี้ก็สามารถนะครับ จบงานด้วย วิธีที่ผมมีไว้ให้นะครับ ก็คือนี่ครับ ปลด Gmail วาย เจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ประยุกต์ใช้กับตัวข้อข้อมูลอื่นได้นะครับ หรือจากหัวข้อที่ สิบแปด นะครับ ปลดล็อก ด้วยโปรแกรมฟรีก็คือ คิว เอฟ ไอ แอล นะครับ แล้วก็จะมีตัวโปรแกรมที่ผมทำวันนี้นะครับตัวมือถือบูตขึ้นมาแล้วนะครับ มากดเริ่มต้นตั้งค่าไปพร้อมๆกันครับ ครับ มาดูว่าตัว Gmail นั้นจะหลุดไหมนะครับ เห็นไหมครับ จากที่เมื่อกี้จะขึ้นคำว่ายืนยัน Gmail ตัวนี้ก็จะเป็นลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวในส่วนของตัว วาย เจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของตัว Dongle ก็ได้นะครับผมก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมสำเร็จรูปที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตามหัวข้อที่ สิบสอง กับ สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ที่ในหัวข้อนะครับ เรียนรู้เรื่องของหัวเว่ยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Support ก็พี่ๆที่อยู่ใน Support ก็ หมั่นเรียนรู้แล้วก็ติดตามการอัปเดตด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ การปลด Gmail นะครับผม วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ